ยินดีต้อนรับสู่ MotorMind พื้นที่ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์สำรวจทุกรายละเอียด และนำเสนออัปเดตที่น่าตื่นเต้นที่สุด จากวงการยานยนต์ วันนี้เรากำลังพูดถึงหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนตั้งตารอมากที่สุด ในทศวรรษนี้นั่นก็คือ Toyota Fortuner Hybrid 2026 นี่ไม่ใช่เพียงการปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นก้าวที่กล้าหาญสู่อนาคตของ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง อันเป็นตำนานของ Toyota เข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับรถ SUV สำหรับครอบครัวและสายลุยในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ไฟฟ้า ดังนั้นนั่งให้สบายแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ตั้งแต่การออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีฟีเจอร์ ไปจนถึงความหมายที่แท้จริงของ SUV คันนี้ต่อวงการยานยนต์ Toyota Fortuner เป็นรถที่สร้างชื่อเสียงระดับตำนานมาตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก ในช่วงกลางยุค 2000 มันกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมของครอบครัวนักผจญภัย และผู้ที่หลงใหลการขับขี่ออฟโรด โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกกลาง และอเมริกาใต้ Fortuner ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับ Toyota Hilux ทำให้มีชื่อเสียงด้านความทนทานความน่าเชื่อถือ และรูปลักษณ์ที่บึกบึนตลอด มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา Toyota ได้ปรับปรุงให้ Fortuner มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยมากขึ้น และดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้น แต่ไม่เคยทิ้งจิตวิญญาณความแก่ ร่งดั้งเดิมและตอนนี้กับ Fortuner Hybrid 2026 Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการนำระบบไฮบริดมาผสานเข้ากับตำนาน SUV คันนี้ โดยไม่สูญเสีย DNA ความแข็งแรงที่ทำให้มันโด่งดัง เริ่มจากการออกแบบก่อนเลย เพราะสิ่งแรกที่ทุกคนสังเกตได้ทันทีจาก Fortuner รุ่นใหม่ คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดรุ่นปี 2026 ดูใหญ่ขึ้นดุดันขึ้น และเฉียบคมยิ่งกว่าที่เคยโตโยต้ามอบภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย แต่ยังคงความแข็งแรงเหมาะกับยุคไฮบริดอย่างแท้จริง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบ ให้มีความโค้งลู่ลมมากขึ้น เพื่อช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานไฟหน้าเลดดีไซน์ เรียวยาวเฉียบคมเชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัวทำให้ตัวรถดูมีสายตาที่ดุดันยิ่งกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีไฟเส้นเลดแบบบาพาดยาวด้านหน้าที่ทำให้จดจำได้ทันทีแม้ในความมืด มุมมองด้านข้างก็เปลี่ยนไปเช่นกัน Fortuner Hybrid 2026 มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 19 ถึง 21 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นตัวถังด้านข้างถูกเน้นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ และเส้นสายที่แข็งแรงชัดเจนสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และพลังแต่ก็ยังมีการออกแบบให้โฉบเฉี่ยว และลู่ลมในเวลาเดียวกันโตโยต้ายังเพิ่มความสูงใต้ท้องรถให้มากขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อความสามารถในการลุยทางออฟโรดด้านท้ายก็ดูโดดเด่น ไม่แพ้กันประตูท้ายออกแบบใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อด้วยเส้นโครเมียมหรือสีดำขึ้นอยู่กับรุ่นกันชนท้ายถูกออกแบบ ให้บึกบึนมาพร้อม แผ่นกันกระแทกด้านล่างที่สื่อถึงความพร้อมลุยทุกสภาพถนน เมื่อเข้ามาด้านในคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งเช่นกัน Fortuner Hybrid 2026 ได้ห้องโดยสารที่หรูหรา และเน้นเทคโนโลยีมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาโตโยต้าได้แรงบันดาลใจจากรุ่นเรือธงอย่าง Land Cruiser และ Grand Highlander ผสานการใช้งานที่ทนทานเข้ากับความสะดวกสบายล้ำสมัยแผงคอนโซลกลางโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด 14 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงบริการ Connected ล่าสุดของ Toyota ฝั่งคนขับมีหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12 นิ้วที่ปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นข้อมูลระบบไฮบริดหรือแผนที่นำทาง วัสดุ